ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีลูกค้าส่งโช้คมานะฮะไล่ๆกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบ ปลายปีเนาะเปิดฤดูท่องเที่ยว นะครับ ก็เริ่มเริ่มอยากจะเริ่มขี่รถกันละ อากาศมันเริ่มเย็นนิดๆนะครับ <laughs> ยังไม่หนาว นะครับ ต้องขึ้นไปทางภาคเหนือถึงจะหนาวนะฮะ ก็อันนี้ของ อ่า Yamaha เอส อาร์ นะครับ สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คซีรีส์สามแล้วนะครับ ปรับ อ่า compression ได้นะครับ ปรับ rebound ได้ นะครับ ในซีรีส์สองเนี่ยมันจะ มันจะปรับอะไรไม่ได้เลย มันเป็นแค่แค่ มี sub tank นะครับ แล้วก็ รูปร่างหน้าตาเหมือนสวีเดนนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นผอมขายาวๆเพื่อหลบบังโซ่นะครับ บางคนก็ว่ามันไม่สวยนะครับ ก็ใช้งานมาครบ สองหมื่นโลหรือสองปีนะฮะ ก็ควรที่จะส่งมา service แบบนี้นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการสึกหรอภายใน แล้วก็ เรา service เสร็จปุ๊บเนี่ยโช้คก็จะกลับไปนุ่มนวลดีเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เอ่อ เป็นของ African Twin มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ต้นนี้ต้นเบิ่มเลยนะครับ ต้นเบิ่มเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าให้ข้อมูลมาว่า มันนุ่มนิ่มนะครับ มันปรับสุดอะไรสุดแล้วก็ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยกระชับ ยังไม่ค่อยหนึบนะครับ ไม่มีแรง rebound compression นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใช้งานมานานนะครับ เกิน สองหมื่น โลหรือ สอง ปีนะครับ โช้คมันก็จะนุ่มนิ่มแบบนี้แหละ เพราะอะไร เพราะว่าน้ำมันภายในโช้คมันเสื่อมนะครับ มันเสื่อมมาก พอมันเสื่อมมากมันไม่สามารถที่จะสร้างแรงต้านแรงหน่วงได้นะครับ เปิดมาเนี่ยผมทายเลยน้ำมันมันน่าจะสีดำคล้ำนะครับ หมดสภาพนะครับ แต่ว่าพวกพวกนี้มันก็ยังดีกว่าพวกโช้คหน้านะครับ โช้คหน้าที่ติดรถมาเนี่ย แย่นั้นนะคือแย่จริงๆนะ เป็นขี้โคลนเลย แต่อันเนี้ย คือภายในผมว่ามันก็ยังโอเคแหละ แต่ว่ามันไม่มีเอ่อ feeling นะครับ ใหม่ๆ นุ่มๆหนึบๆ เหมือนตอนที่เพื่อนๆได้มาหรอก เพราะว่ามันใช้งานมานานนะครับ แล้วโช้คพวกนี้แจ้งให้ทราบนิดนึงนะครับ ไม่ว่าคุณจะส่งไป service ที่ไหนก็แล้วแต่นะ ห่อให้ดีนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการที่มันจะ ชำรุดเสียหายหรือว่าเสียดสีจนสึกหรอนะครับ เวลาถอดเวลาอะไรเงี้ย มันมันจะมีรอยบ้างนะครับ เพราะว่าเราใช้เครื่องกดเครื่องอะไรเงี้ย มันจะมีรอยนิดหน่อยนะครับ หรือถ้าสปริงต้นไหนที่ใช้งานมานานนะครับ เวลากดเวลาอะไรเงี้ย โอกาสที่สีมันจะหลุดล่อนกระเทาะมีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแจ้งให้เพื่อนๆทราบก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่พูดเดี๋ยวก็หาว่าไม่แจ้งนะครับ พูดเผื่อทุกร้านเลยนะครับ เป็นทุกที่นะครับ ไม่ว่าคุณจะส่งไปโรงงานก็แล้วแต่ ถ้าโช้คคุณเก่านะครับ คุณใช้งานมา สองหมื่น โลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ย ตอนผมส่งไปมันดีๆ ใช่ฮะ มันอยู่กับคุณนะมันดีอยู่แล้ว ถ้ามันมีการไปกดไปถอดไปอะไรมัน ซึ่งคุณไม่ได้ทำนะครับ ก็จริง แต่ว่าอายุการใช้งานของโช้คเนี่ย มันถึงเวลานะครับ ถึงเวลารวมทั้งรถด้วยนะครับ คุณใช้งานมานานนะครับ น็อตเนิร์ดอะไรพวกนี้ไปถอดเนี่ย มันมีโอกาสขาด มีโอกาสชำรุดนะครับ เพราะว่าคุณใช้มา สามหมื่น โลเนี่ย แล้วอยู่ๆให้คนมาแตะแก๊กเดียวอย่างเงี้ย แล้ว แล้วมัน มันต้องมารับผิดชอบทั้งหมดเลยทั้งชีวิตของน็อตตัวนั้น หรือว่าของชิ้นงานชิ้นนั้นนะ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์กับคนที่ปฏิบัติงานนะครับ เขาถึงบวกค่า service แพงๆเข้าไปเพื่อประกันความเสี่ยงนะครับ ในกรณีที่เขาต้องชดใช้นะฮะ ส่วนผมเนี่ย ผมไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับ ผมคิดแค่แค่วัสดุกับ กับค่าแรงนะครับ บางทีเนี่ยผมทำงานนะ สองพัน ผมต้องมา ผมต้องมาจ่าย สามพัน สี่พัน เนี่ย เอาตรงผมก็เริ่มไม่ค่อยคุ้มเหมือนกันนะครับ บางชิ้นงานนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดปัญหาเนี่ย ต่อไปเนี่ยผมจะปฏิเสธบ้างนะครับ ผมจะไม่สู้เพื่อคนอื่นแล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้าเนื้อนะครับ ผมทำโช้คปุ๊บเนี่ยถอดเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ซึ่งคุณใช้มา สามหมื่น โลเงี้ย แล้วมันติดแน่นมันถอดไม่ออก ผมพยายามถอดให้ออกเพื่อให้คุณได้ ได้ทำโช้คไป กลายเป็นว่าผมพยายามถอดปุ๊บเซ็นเซอร์ตอนนั้นมันเสียนะ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ ใครที่ใช้อยู่นะคุณสังเกตดูได้เลยฮะ ไม่ถอดก็เอาล้อไม่ออก เพราะว่าเซ็นเซอร์มันยื่นไปเยอะ มันจะไปติดพวกดิสเบรกติดพวกอะไร พอถอดออกปุ๊บ มันเสีย พอมันเสียเสร็จปุ๊บ งานก็ตกอยู่กับคนถอดนะครับ ผมก็เดือดร้อนนะครับ ทำไปเนี่ย สาม สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะครับ ผมต้องโอนเงินคืนลูกค้าค่าเซ็นเซอร์นะ ถ้าแบบนี้ผมสู้ผมอยู่เฉยๆ ผมไม่ทำอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้ แต่ว่าผมก็ไม่เสียนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเข้มงวดแล้วนะครับ ไม่เอาละ เพราะว่าผมทำงานผมไม่ได้มีค่าความเสี่ยงอะไรเลยนะครับ <coughs> กลายเป็นว่าเราทำเนี่ย เราต้องมารับผิดชอบใน ใน ในส่วนที่ลูกค้าใช้มาแบบ สามหมื่น สี่หมื่น โล ผมว่ามันไม่แฟร์กับผู้ปฏิบัติงานนะครับ อย่างล้อเหมือนกันนะครับ เนี่ยล้อมาเชสเนี้ยนะครับ คุณไปใส่ตามร้านอ่ะ ค่าใส่อ่ะ มันไม่ได้ห้าสิบบาทหรือร้อยนึงหรอกนะครับ ถ้าร้านที่เขามีตานะครับ ร้านที่เขารู้จักของดีเขาไม่มาใส่คุณราคาแค่นี้หรอก เขาต้องมีประกันค่าความเสี่ยงเอาไป เขาทำล้อคุณเป็นรอยเขาต้องชดใช้นะครับ ส่วนคุณจะบอกว่าผมก็ใส่ร้อยหนึ่งราคาเท่าทั่วไป ก็ ก็แล้วแต่นะครับ เป็นผมผมจะไม่ทำนะครับ เป็นรอยนิดนึงเดี๋ยวคุณก็ร้องกันอีกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วเราค่อย ค่อย service นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกของแต่ละตัวอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ